คือตอนนี้ช่องผมอ่ะยังไม่ใช่ช่องเกมเลยมันจะกลายเป็นช่องคอมไปแล้ว เราได้คอมมาอีกแล้วนะครับ จาก ASUS เจ้าเก่าเจ้าเดิม ผมคิดว่าผมน่าจะไปปลุกเสกเล่นของอะไรใส่เขา เขาส่งของมาให้แบบรัวๆเลย แต่ว่าคอมในวันนี้เราได้มารีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมาอวดเคสตัวใหม่ที่ ASUS เขานำเสนอมากๆเลยทุกคน แน่นอนว่าเรายังไม่ได้แกะและผมก็ยังไม่เห็นตัวจริง สีหน้าท่าทางและเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นการแสดงจริงไม่ใช้ตัวแสดงแทน reaction ของจริง แกะเลยปะแกะเลยก็ได้ไปหน้ากล่องเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ทุกคนเขาแพ็คให้ผมมาเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน นี่คืออะไร เครื่องกรองอากาศหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ดูจากรูระบายอากาศแล้วคิดว่าเครื่องนี้น่าจะไม่ร้อนแน่นอน แกะเลยปะแกะเลยดีกว่า น้ำหนักก็เอาเรื่องนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าใหญ่ เพราะ เพราะโฟมฐานรองเขาเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างหนา
Two thousand years later.
โอเค ด้านในแถมสาย power มา พร้อมกับ what is this นี่คืออะไร น่าจะเป็นเสาอากาศของ Wi-Fi หก นี่ไง เป็นขารองจริงด้วย ผมว่าใช่ ชัวร์ป้าบร้อยเปอร์เซ็นต์เราสายไปแอบก่อน ผมจะมาดูเคสตัวนี้ ตัวเคสนะครับ เป็นไซส์ Micro เอ ที เอ็กซ์ ครับผม ไซส์ Micro เอ ที เอ็กซ์ คืออะไร ก็คือเคสที่จะเล็กกว่าปกติ แต่ประสิทธิภาพการทำงานเหมือนเดิมทุกอย่าง แรงเท่ากับคอมเครื่องใหญ่ ก็คือตัวเคสเนี่ยนะ ปิดมิดชิดเลย ไม่มีการโชว์อะไรใดๆทั้งสิ้น คือแบบขาวเนียนเลย ตัวเล็กขาวสวยหมวยอึ๋ม มาลองดูว่าเจ้าเคสตัวนี้เล่นอะไรได้บ้าง นี่นี่นี่ไปดูข้างหน้าก่อน มี Type C ให้ สายหูฟัง สายไมค์ สามจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี port ให้มา สอง ตัวโอเค ผมอยากดูเนื้อในซะหน่อย ต้องทำยังไงนะ วิธีการแกะ คือ อันนี้มันด้านหลัง เขาเก็บสายเป็นระเบียบกว่าผมเยอะ เอาจริงๆ คอมผมแม่งโคตรระยงระยาง ทำให้รู้ว่าการถอดเคสนะครับค่อนข้างง่ายเลยนะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องดึงข้างบนออก นี่นี่นี่มันจะมีรูด้านข้าง ตรงนี้นะครับ ใครจะซื้อเคสตัวนี้มา แงะ ปั๊บ เอ้ย มันดูแบบดู clean ดูขาวอ่ะ เป็นเมนบอร์ดตัวเล็กนะครับ ก็คือ Micro เอ ที เอ็กซ์ อย่างที่ผมบอก หลายคนสงสัยว่าเล็กขนาดนี้ power supply ไปอยู่ไหน power supply อยู่ตรงนี้ นี่เลย ส่วนเรื่องสเปคนะครับ เราไปดูกันเลย เอาละครับ เราจะเปิดเครื่องกันแล้ว แล้วเราจะมาดูกันว่าของข้างในมีอะไรบ้างนะ ตัวนี้นะครับทุกคน เราพูดถึงเมนบอร์ดกันก่อนเลยดีกว่า เป็นเมนบอร์ด Intel แซด หกเก้าศูนย์ เป็นขนาด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ หรือ Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับ เหมาะสำหรับเคสขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะ ที่มาพร้อมกับ พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ ครับทุกคน รองรับหน่วยความจำ ดี ดี อาร์ ห้า และที่สำคัญนะครับ มากับฟีเจอร์พิเศษนะครับ จาก ASUS Two-Way เอ ไอ Noise Cancellation มันก็คือระบบการตัดเสียงรบกวนด้วย เอ ไอ นั่นเองนะครับ แบบ สอง ทางครับ นอกจากนี้ยังมี Wi-Fi หก อี นะครับ on board มาพร้อมสล็อต เอ็ม จุดสอง สาม ช่อง พร้อม Heatsink ครับ รองรับ Output เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง และ DisplayPort หนึ่งจุดสี่ มีสล็อต เอ็ม จุดสอง สาม ช่องครับ รวมถึง ยู เอส บี สามจุดสอง สอง ช่องนะครับ แล้วก็มี Type C ด้วย และรองรับระบบ Aura Sync นะครับ เพื่อปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี ได้ตามที่ต้องการนะครับ อยากให้ทุกอย่างมัน sync กันเราก็ใช้ Aura Sync นั่นเองนะครับ ส่วนตัวการ์ดจอครับ เป็น จี พี ยู ที่เร็วและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกนะครับ ด้วย Ampere เอส เอ็ม มาพร้อมกับ Axial Tech Fan ระบายความร้อนได้เหนือชั้นยิ่งกว่า นั่นก็คือ TUF Gaming GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ โอ ซี สิบสอง จิก นั่นเองครับ เดี๋ยวนี้นะ สามศูนย์หกศูนย์ ผมเชื่อว่าเล่นเกมได้เยอะมาก และด้วย ซี พี ยู นะครับ ที่ถ้าเกิดว่า ซี พี ยู แรงนะการ์ดจอก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนแรมที่ใส่อยู่นะครับ เป็น Kingston Fury Beast ดี ดี อาร์ ห้า อาร์ จี บี สามสิบสอง จี ครับ เป็นหน่วยความจำที่มีเสถียรภาพในการทำงานที่เหนือกว่าเดิมของ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ มาพร้อมกับช่องสัญญาณสื่อสารย่อยคู่แบบ สามสิบสอง บิตนะครับ นอกจากนี้นะครับยังรองรับ Intel เอ็กซ์ เอ็ม พี สามจุดศูนย์ Profile Overclock ใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ใครที่ชอบสาย Overclock แรมตัวนี้เหมาะแน่นอนนะครับ ส่วน เอส เอส ดี นะครับ เราใช้เป็น Kingston Fury Renegade นะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ ซึ่ง เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับ จะลดเวลาโหลดด้วย พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ เอ็น วี เอ็ม อี Gen ใหม่นะครับ มาพร้อมความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลสูงสุดถึง เจ็ดพัน เมกนะครับ มีให้เลือกความจุสูงสุดถึง สี่ เทราไบต์ครับทุกคน โอ้โห เอาเหอะใช้กันให้คุ้มนะครับ ส่วนตัวตัว Cooling นะครับ เป็น อาร์ โอ จี Strix แอล ซี สองสี่ศูนย์ เอ อาร์ จี บี นะครับ ชุดน้ำสีขาวสะอาดสวยงาม ด้วยดีไซน์แบบวงปิดและพัดลมหม้อน้ำครับ ไฟ อาร์ จี บี นะครับ รองรับ Aura Sync เหมือนกันนะครับ และมาพร้อมพัดลมหม้อน้ำที่ออกแบบโดย อาร์ โอ จี Strix แอล ซี White Edition Series นั่นเอง ส่วนตัว Power Supply นะครับ เป็น ASUS TUF Gaming เจ็ดร้อยห้าสิบ บี นะครับ ช่วยให้มั่นใจถึงการทำงานที่มีประสิทธิภาพทนทาน มาพร้อมกับพัดลม Axial Tech นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ที่จะมาช่วยให้เสียงเนี่ยเงียบนะครับ และมาถึงพระเอกของคลิปนี้นะครับ เคสคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่จาก ASUS ครับ ขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับ พิเศษตรงดีไซน์มินิมอลทั้งสีขาวและสีดำนะครับ แต่ว่าที่อยู่ในมือเราเนี่ยเป็นสีขาว จริงๆยังมีสีดำด้วย ฝาเคสเนี่ยด้วยความที่มันเป็นรูระบายอากาศหมด มันทำให้น้ำหนักเบามากนะทุกคน น้ำหนักเบาจริงๆ คือยกคอมไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกนะครับ สมมุติว่าเราจะหนีไปบ้านหลังที่สองอย่างเงี้ยไม่ให้เมียรู้นะครับ แล้วก็คอมตัวนี้ไปเลย ผมหมายถึงคนอื่นนะครับ ไม่ได้หมายถึงผม ผมมีบ้านหลังเดียว <laughs> ซึ่งตัวนี้นะครับ สามารถรองรับชุดน้ำปิดได้ถึงขนาด สามร้อยหกสิบ มอมอเลยทีเดียว และการ์ดจอที่มีความยาวสูงสุดได้ถึง สามร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตรเลยนะครับ และยังมาพร้อมกับแผงด้านข้างที่เรียบหรูสไตล์มินิมอลนะครับ พร้อมตาข่ายกรองรอบด้านที่เพิ่มการไหลเวียนของอากาศ ช่วยเติมเต็มความสวยงามแบบเรียบง่าย แต่ดูดีมีรสนิยมครับ เฟี้ยวทุกคน คือด้วยเคสตัวนี้เนี่ยด้วยมันเป็นตะข่ายใช่ป่ะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจากข้างนอกมันก็ยังเห็นเนื้อในอยู่นิดนึงเนื้อปะแบบว่าปกปิดบังความสวยงามนิดๆ แต่ก็อยากโชว์หน่อยนะ เป็นคอมที่แบบว่ามีความขี้อาย แต่ก็สวย เฟี้ยว เราเปิดคอมแล้วนะครับ ซึ่งตัวเครื่องที่เขาส่งมาให้นะ มีเกม Valorant รอเลย เหมือนรู้ผมจะเล่นเกมอะไรอะโอเค เรา ใช้คอมของ ASUS Gaming Gear เราก็ต้อง ASUS ตามถูกปะมาแล้วครับแผ่นรองเมาส์ แผ่นรองเมาส์นะครับของ ASUS เนี่ยจริงๆมีหลายขนาดนะครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ยาวเท่านี้ แล้วก็ยาวตั้งแต่กรุงเทพถึงเชียงใหม่ก็มีหลอกครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องเมนบอร์ด เอ้าลืมโชว์กล่องเมนบอร์ดตอนแรกอ่ะ นี่เมนบอร์ดที่เราใช้นะครับ แซด หกเก้าศูนย์ จี ลืมมาออกมาอวดมาต่อที่ Gaming Gear แน่นอนว่ามีแผ่นรองเมาส์ยาวๆแบบนี้มันก็ต้องมาคู่กับคีย์บอร์ด ที่เป็นสีขาวนะครับ มี Aura Sync ด้วย นั่นหมายความว่าไฟในเครื่องนะครับ ตัว cooling ตัวแรมถ้าเกิดว่ามี Aura Sync แบบนี้นะครับ ก็คือให้เป็นไฟเดียวกันได้หมดเลย คีย์บอร์ดตัวนี้มาในธีมสีขาวเหมาะกับคอมสีขาวแบบนี้มากๆปึ๊บ เฮ้ย มินิมอลฟูดฟูด น้ำหนักเบาด้วยครับ น้ำหนักเบาจริงๆ เสียงกดอย่างแจ่ม เป็นสวิตช์อะไรอ่ะ ขอสืบก่อน Brown Switch ครับผม นี่พอร์ตที่เสียบของเขาก็เป็น Type C นะครับ แจ่มนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ชื่อว่า Scope เอ็น เอ็กซ์ ที เค แอล หรือว่า ten Keyless Moonlight White ต่อไปเป็น Mouse ตัวนี้เป็น อาร์ โอ จี Strix Impact สอง Moonlight White ครับ เซตสีขาวไง ต้องมาสีขาวทั้งเซตถูกป่ะ คือหลายคนคิดว่า เฮ้ย ใช้เมาส์สีขาวแล้วเดี๋ยวมันก็เลอะมีขี้คงขี้ไคลติด จริงๆไม่เกี่ยว มันอยู่ที่วัสดุที่เขาทำนะครับ ซึ่งวัสดุผิวด้านแบบนี้ขี้ไคลจะไม่ติดก็คือใช้ได้สบายๆ ตัวนี้ไม่ใช่สายถักนะครับ มันไม่ใช่สายถักอะดีแล้ว เพราะว่าสายของเมาส์มันต้องน้ำหนักเบา อีกชิ้นหนึ่งเป็นหูฟังนะครับ อาร์ โอ จี Go Core Moonlight White นะครับ เป็นเซต Moonlight White เคยเล่นเกม อาร์ พี จี ป่ะ ที่แบบว่าถ้าใช้เซตเดียวกันแล้วมันจะได้ buff แบบว่า buff พิเศษ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้เซตนี้คุณจะยิงแม่นขึ้น สามพันเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เฮ้ย หูฟังแจ่มว่ะ หูฟังโคตรแจ่มอ่ะ ฟองน้ำนิ่มๆ ผมชอบหูฟัง ASUS อย่างหนึ่งตรงที่ว่าที่ครอบหูเขาอะทำมาให้มันพอดีหูผม แล้วเวลาเราครอบอย่างเงี้ย มันใส่สบายมันไม่โดนกด ถ้าเกิดว่าเป็นหูฟังบางแบรนด์อย่างเงี้ยก็คือแบบ กลมดิกบ้างไม่ครอบหูเราบ้าง ถ้าเราใส่แบบนี้คือเนี่ยเห็นไหม มันใส่ได้สบายใส่ได้ทั้งวัน สายเนี่ยหลายคนคงงงว่ามันใช้ยังไง อันนี้มันสามารถเสียบกับโทรศัพท์ได้นะครับ ในกรณีที่รูหูฟังกับรูไมค์อยู่รูเดียวกันเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นของคอมอ่ะเขาจะนิยมใช้แบบนี้ก็คือเสียบ ปั๊บแล้วก็จะมีสองสายแยกเป็นเสียง กับไมค์อันนี้ผมยังไม่ได้จัดโต๊ะดีนะ ก็คือเราจะมา test กันก่อน นี่คอมเราตั้งไว้มุมนี้เฟี้ยวๆเลยอยู่ด้านข้าง ดูดีอ่ะ มันแบบมินิมอลอ่ะ คือเห็นข้างในนะ แต่อาจจะเห็นไม่ชัด แต่คือแบบถ้าถ้าเกิดว่าผมมีโต๊ะสีขาวนะ ผมใช้เคสนี้เลยนะ ผมบอกเลย โคตรดี โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน วิญญาณเกมเมอร์เข้าสิงแล้ว เราจะมาเล่น Valorant ในโหมด Deathmatch มา gaming gear คือแบบ
Match found.
กดมันมาก อันนี้เพื่อให้คนดูได้อรรถรสในการดูคลิปนะครับ ผมเลยไม่ได้ใส่หูฟังเล่น แต่คือจะเปิดลำโพงเล่น ผมก็เสียบเข้ากับ sound card ของผมแล้วก็เอาเข้าคอม คอมตั้งไว้ตรงนี้ด้านขวา แจ่มๆ ถ้าเกิดว่าผมจะจัดโต๊ะคอมแล้วมีเคสสีขาวก็คือ อยากเอามาใกล้ๆตัว จะได้แบบ
Deathmatch.
ลูบได้ตลอดเวลา ยกง่ายนะครับ เดินทางยกเดินทางสะดวก แม่จอนะครับเราใช้เป็น ASUS นะครับ ของ ASUS สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ ลื่นมาก ใช้อย่างทุกวันนี้ พอใช้กับจอ ASUS แล้วแบบ ความเก่งมันเพิ่มขึ้น แม้จะยิงไม่โดนก็เถอะ แต่คีย์บอร์ดกดมันมากอะรู้แค่ว่าเสียงคีย์บอร์ดกดแล้วแบบโคตรมัน เนี่ย warm ไม่เสร็จอีกเหรอ วันนี้ครับ challenge ของเรานะครับทำ ace ให้ได้ครับ ยิงให้ได้ห้าตัว มา
But that nightmare to die in.
เกมเมอร์วิญญาณเกมเมอร์เข้าสิง ผมชอบเล่นจอใกล้ๆแบบนี้ และจอที่ผมใช้มันเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ ก็คือเป็นขนาดเขาเรียกว่าอะไร มาตรฐาน e-sport ดีกว่า มาแล้วหนึ่งตัว โอ้โห แม่นเกินไปเปล่า แม่นเกิน อุ้ย เล่นลื่นๆเลยนะครับ สำหรับการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ตัวเคสตัวนี้ เมนบอร์ดตัวนี้ ถ้าใครที่อยากแบบอัปเกรดการ์ดจอที่มันใหญ่ขึ้นมากกว่า สามศูนย์หกศูนย์ อย่างเงี้ย ผมว่าสบาย แล้วใครที่ชอบเคสเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าแจ่ม แต่ว่าวันนี้ main หลักของเราก็คือเคสอะเนาะ ยังไงซะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเคสเล็กๆนะครับ ตัวนี้เหมาะ เหมาะจริง ดูดิ เล่นเกมสบาย สเปคที่จัดมาคือเล่น Valorant ได้สบายๆเลยครับ ไม่มีปัญหาเลย frame rate แบบค้างอยู่ที่สามร้อยอ่ะ ดูดิ ยิงไรเพื่อน เฮ้ย โอ้ จามตลอด และนี่ก็คือเคส ASUS Prime เอ พี สองศูนย์หนึ่ง White นะครับ รูปทรงหล่อเหลา เรียกว่าหล่อดีไหม เรียกว่าสวยน่ารักดีกว่า ขาวเนียน ขาวโบ๊ะ โบ๊ะกว่าเด็กเอ็นแถวบ้าน ถามว่ารู้ได้ไง ผมไม่เคยไป เพื่อนเล่าให้ฟัง สวยจริงนะครับ สวยจริง มีความซ่อนภายใน แต่ก็ยังเห็นอยู่อ่ะ เนี่ย อันนี้ อันนี้คือเสียงตอน ตอนเราเปิดเล่นเกมนะ เบา คือเงียบคือแทบไม่มีเสียงเลย ถ้าเกิดเป็นคอมผมแล้วคือ เงียบจริงดูดิ ไม่ค่อยมีเสียง ถ้าเกิดว่าเสียงดังจริงแล้วเสียบไมค์ไว้ตรงคอเนี่ย คือต้องได้ยินเสียงพัดลมชัดแล้ว แต่อันนี้คือแบบว่า ถ้าไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับ ไม่ได้ยินเลยดีกว่า และเรื่องของการระบายความร้อนคือออกบนออกล่างออกข้างได้หมดเนี่ยจับเคสแบบเย็นๆเลย สวยครับ สวยจริงๆ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณ ASUS มากนะครับ ที่ให้คอมตัวนี้มารีวิวแจ่มมากๆ สวยเลย ใครที่หาเคสไซส์ Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับ เคสตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ยังไงวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะรีวิวอะไรกันอีก กดติดตามไปเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม